สวัสดีครับ พบกับผม BOSS RAINDROP ครับกับรายการ RD-Vlog ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วก็ผมวันนี้เป็นวันว่างๆแล้วก็เดี๋ยวผมมีนัดคุยงานด้วย เดี๋ยวจะลองพาไปร้านร้านหนึ่งเป็นร้านเบียร์ครับ ในรังสิตน่าจะมีร้านเดียวมั้งที่เป็นคาเฟ่ผสมเบียร์ craft ครับคือร้านคราฟแมนยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับร้านว่าร้านเป็นแบบไหนไงเดี๋ยวพบกันครับผมก่อนที่จะไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BOSS RAINDROP ด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าคราฟแมนรังสิตเปิดใหม่เป็นยังไง ไปดูเลยครับ โอเคครับผมเราก็อยู่ที่ร้านคราฟแมนแล้วครับ เดี๋ยวแนะนำก่อนนี่ครับ ที่เก่าเจ้าเดิมจานเจมส์คนเดิมครับ เราอยู่ร้านอะไรกันวะเพื่อนวันนี้
เราอยู่ที่คาร์แนมครับผมเป็นคาเฟ่
คราฟแมน เป็นคาเฟ่ที่มีเครื่องดื่ม
เป็น
craft เครื่องดื่ม craft มันคืออะไร
ที่แบบว่าเป็นการหมักเองหรืออะไรมีแบบทั้งมีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์
อ๋อคือ craft เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นเบียร์อย่างเดียวแต่มันคือการหมักไปที่ถ้าใส่แอลกอฮอล์ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
ต้องเป็น ใช่ ก็จะ ใช่ก็เป็น feel เหมือนประมาณค็อกเทลหรือม็อกเทลอันนี้ไม่รู้เข้าใจถูกไหมแต่ว่าคือถ้าเข้าใจก็ประมาณนี้
ได้ยินว่าที่นี่ในรังสิตนี่น่าจะเป็นร้าน แรกๆเลยบ้างที่แบบขายเป็นเต็มรูปแบบ
อย่าเรียกว่าเต็มรูปแบบเรียกว่าเป็นร้านแรกๆที่มีเป็นเครื่องดื่ม craft มากกว่า
อ๋อเป็นร้านที่มีเครื่องดื่ม craft แบบเต็ม steam ไปเลย
ใช่มี
ไม่เหมือนร้านอื่นเนาะ
ใช่คือแบบร้านอื่นก็จะมีแบบพวกที่เป็นแบบของเครื่องดื่ม craft แบบหลักๆที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดแต่ว่าร้านนี้จะเป็นร้าน
อ๋อ
craft ที่มีค่อนข้างหลากหลายให้เราเลือก
มีทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูจากข้างหลังก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปดู
คร่าว
insert กันข้างในว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ๆแต่เราไม่สามารถ insert ใกล้ได้นะเพราะว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้าครับ
เดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวซวย
โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดู insert กัน ครับวันนี้เจมส์สั่งอะไรมาครับ
เป็นแบรนด์เอทแคลิฟอร์เนียมีแอลกอฮอล์นิด
อันนี้เป็นรสชาติอะไรครับ
อันนี้เป็นเหมือนหมักชีส
ครับเมื่อกี้ดูของเจมส์ไปแล้วอันนี้ของผมเป็นคริสโตเฟลนะครับเป็นรสสตรอเบอรี่
แล้วก็
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเมฆครับผม
ชื่อพี่เมฆนะครับ
เราทำกาแฟแล้วก็ขายเบียร์ด้วย ส่วนคนขายเบียร์เนี่ยเขาจะเรียกว่า beer tender
อ๋อ beer tender คือคล้ายกับคำว่าบาร์เทนเดอร์นี่เราศึกษาเรื่องพวกนี้
เรื่อง craft เบียร์เนี่ยเราจะต้องศึกษาเรื่อง story ของที่มาครับชาติเนี่ยแต่ละคนรับรู้ได้ไม่เหมือนกัน ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย แต่เวลาเราแนะนำเราจะบอกถ้าไม่เคยกินเลยเนี่ยเราจะแบบแนะนำให้แบบค่อยๆไล่ระดับจากง่ายไปกินแบบกินยาก
โอเคครับผมวันนี้เราก็พามา Craft แมน
ร้าน ใช่ครับแน่นร้านขายเครื่องดื่มครับ
ไม่ได้มีแค่เบียร์นะครับ craft เราก็เพิ่งรู้วันนี้ว่า craft เนี่ยไม่ได้แค่เบียร์มันคือเครื่องดื่มที่ใช้วิธีการหมักใช่ไหมให้มันออกรสชาติอีกรสชาติหนึ่งรสชาติใหม่วันนี้ก็พามารู้จักแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวว่ากันครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BOSS RAINDROP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โหร้อนมากเลยเจอกันครับผมไปละบ๊ายบาย